จากชายคนหนึ่งนะคะมาที่ Daily Magic นะคะบิลกินซิงเกิลล่าสุดค่ะ แล้วก็เปิดใจไม่เปิดตัวเรียกได้ว่าเป็น playlist ช่วงเวลา 5 โมงเย็นกว่าๆที่บรรยากาศ เอาจริงๆทีแรกเหมือนฝนจะตกแล้ว ฝนก็ไม่มีเหลือแต่ฝุ่นก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะวันนี้เนี่ย จะมี งานที่วัดแขกนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าประชาชนเนี่ยก็เริ่มทยอยมาแล้ว เพราะฉะนั้นการจราจรตรงนั้นอาจจะเคลื่อนตัวได้ช้า คุณผู้ฟังเช็คเส้นทางสักนิดหนึ่งนะคะ จริงๆมันก็ เราจะรู้อยู่แล้วแหละว่าในแต่ละปีจะมีช่วงเวลานี้แหละในวันประมาณนี้นะคะ ที่เขาจะจัดงานแล้วเมื่อกี้อย่างที่บอกก็คือ อย่าแสดงปาฏิหาริย์ในขณะที่อยู่ในขบวนหรืออะไรเลยนะคะคุณผู้ฟังเขาจับตำรวจเขาก็ไปพร้อมเหมือนกันนะก็เรียกได้ว่าไปเขาเรียกว่าไปงานอย่างสงบนะคะ ไปด้วยความแบบศรัทธาแล้วก็ความสงบกันละกันนะคะแล้วมีหลายเรื่องที่ต้องคุยกันค่ะ ทีละเรื่องก่อนที่จะไปเรื่องของ Soundabout Mountain Face นะคะคุณผู้ฟังเอาเรื่องนี้ก่อนออมสินก็ยังคงชวนเราอยู่กับการที่เขาจัดเต็มให้ผู้โชคดีเงินล้านอาจจะเป็นคุณก็ได้ออมสบายลุ้นสนุกกับสลากออมสิน2ปี ทั้งใบสลากและดิจิทัลค่ะลุ้นรับอภิมหารางวัลมูลค่ารวม80ล้านบาทรางวัลที่1ค่ะมูลค่า30ล้านบาทและรางวัลพิเศษมูลค่า50ล้านบาทฝากครบ2ปีรับดอกเบี้ย 1.20 บาทต่อหน่วยพิเศษบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยและเงินรางวัลเต็มไม่เสียภาษีนะคะตั้งแต่วันนี้ถึง30พฤศจิกายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังฝากเลยง่ายๆได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ในขณะที่วันนี้ ก็ต้องบอกเลยว่า เราเอาแน่เอานอนกับตลาดอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราสนุกด้วยแล้วเงินต้นเรายังอยู่ดอกเบี้ยเราก็ได้คุณผู้ฟังเราไม่มีอะไรเสียเรามีแต่ได้กับได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยที่เหมาะกับการอ้าวเสี่ยงโชคก็ได้จ้าอ่ะก็จัดกันไปนะค่อยๆดูกับคุณผู้ฟังดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.20% ถามว่าชั่วโมงที่แล้วอ้อมถามอะไรคุณผู้ฟังเอาไว้จำได้ไหมคะที่อ้อมถามว่า คุณจำได้ไหมปีเกิดของคุณชวดฉลูขาลเถาะคุณต้องไปไหว้ที่ไหนถ้าเขาบอกว่าไปจริงๆเราไหว้ที่ไหนก็ได้ศรัทธาเราอยู่ตรงไหนหรือวัดที่เราไปสะดวกตรงไหนก็ได้อยู่ที่ใจเราแต่มันก็จะมีคุณผู้ฟังวัดประจำปีเกิด คุณผู้ฟังหลายคนก็บอกว่าปีเดียวกับพี่ปีเดียวกับพี่ หนูเกิดปีอะไรกันล่ะเจ๊เนี่ยปีชวด จะเป็นที่เชียงใหม่พระธาตุจอมทอง ปีฉลูพระธาตุลำปางหลวงที่ลำปางปีขานพระธาตุช่อแฮอ้อมถึงจำว่าแห่จังหวัดแพร่ของคุณผู้ฟังแพร่แล้วก็แห่ของอ้อมไปเรื่อยเปื่อย ปีเถาะพระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่านปีมะโรง พระธาตุพระสิงห์ที่เชียงใหม่ ปีมะเสง พระมหาเจดีย์พระพุทธคยาพะเยาหรือจริงๆต้องไปที่อินเดียนะ ปีมะเมีย พระธาตุชเวดากองจังหวัดตากหรือจริงๆต้องไปพม่า หรือเปล่าแล้วเขาก็ย่อมาให้ไงคือถ้าเป็นต้องไปชเวดากองจริงก็ต้องไปพม่าในขณะที่พุทธคยาเอาแค่พะเยาก่อนไม่งั้นต้องไปอินเดีย มะแม่ พระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ ปีวอก พระธาตุพนม จังหวัดนครพนม ปีระกา พระธาตุหริภุญชัย ที่ลำพูน ปีจอ พระธาตุจุฬามณีที่เชียงใหม่ ปีกุล พระธาตุดอยตุง จังหวัดเชียงราย ที่พูดมาทั้งหมด เคยไปที่ไหนมั่งเนี่ย เคยไปพระธาตุลำปางหลวงที่ลำปาง1หน หรือ2หนหรือ3หนเนี่ยแหละ แล้วพระธาตุอื่นน่ะ วัดพระสิงห์ก็น่าจะเคยไปแล้ว พุทธคยาไปที่ อินเดียตรงนู้นไปมาแล้ว แล้วดอยตุงไปมาแล้ว ไปมาน้อยเหมือนกันเนาะเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนจะวนๆอยู่แถวนี้แหละคุณผู้ฟังอ่ะเอาสะดวกที่ไหนใจเราพร้อมที่ไหนเราก็ไปที่นั่นน่ะคุณผู้ฟังแต่ถ้าเกิดอ่ะบางคนอยากไปให้ตรงปีเกิดอ่ะก็บอกกันไปแล้วนะคะส่วนถ้าพร้อมที่ไหนไปที่นั่นถ้าคุณพร้อมที่จะไปนั่งดูคอนเสิร์ตกันแบบชิลๆและลุ้นถ่ายภาพกับศิลปินแบบ group photo สำหรับใครที่ เป็นเจ้าของบัตร Early Bird นะคะก็จะได้มีความโอกาสลุ้นถ่ายรูปกันนะคะกับพี่คุณใหม่พี่แอมพี่ชาพี่ก้องพี่ปอดคุณบุรินทร์และนังดา นะคะเอาจริงๆซื้อก่อนก็ได้ที่นั่งไปเลือกกันไปคุณผู้ฟังเราไม่ระบุที่อะเนาะก็ไปนั่งกันชิวๆกับบรรยากาศแบบนี้แค่นี้เราก็ซ้อมอากาศเย็นแล้วนะซ้อมอากาศเย็นกันแล้วนะคะคุณผู้ฟังเราจะได้ไปดูด้วยกันนะคะซื้อบัตรได้นะคะสามารถรับเบาะได้ที่หน้างานณจุดรับเบาะนะคะใช่ไหมไม่ใช่จุดรับบัตรนะจุดรับเบาะ <laughs> เจอกัน2 ธันวานะคะที่ Mid Winter เขาใหญ่คุณสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ A-Time Showbiz ทุกช่องทางแล้วก็ถ้าจะซื้อบัตรแน่นอนค่ะไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินวันนี้มีงานก็เยอะอ๋อจริงๆมีถนนจะปิดอีกเจอข่าวที่แบบปิดถนนเหมือนกันคุณผู้ฟังช่องทางจราจรเขาบอกว่าแจ้งปิดเบี่ยงจราจรบนถนนสามเสนถนนศรีอยุธยาและพิษณุโลกบริเวณซอยท่าวาสุกรีถึงแยกสีเสาเทเวศเพื่อดำเนินงานก่อสร้างกำแพงสถานีบริเวณสถานีหอสมุดแห่งชาติรถไฟฟ้านะคะตั้งแต่ 29 ตุลาคมแปลว่าวันนี้ยังนะคะจนถึง 31 มกราคม 2567 เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไป ขอให้ทุกคนติดตามการเดินทางเส้นทางที่คุณต้องใช้ถ้าสิ่งที่อ้อมบอกเมื่อกี้วันนี้ยังนะคะยังเป็นปกติเริ่ม 29 เช็คให้ดีก็แล้วกัน
พุทโธ